วิธีวิธีเช็คไฟหน้ารถสกูตเตอร์นะครับรุ่น2เบาะตัวนี้นะครับว่าลองลองเช็คดูว่าสายไฟมัขาดหรือเปล่านะครับวิธีเช็คก็คือแกะหัวออกมาก่อนนะครับดึงออกมาจากคลิปล็อกตัวนี้เลื่อนมาด้านหน้าดึงออกมาจากตัวนี้นะครับทีนี้ขันน็อตออกสี่ตัวสี่ตัวนี้นะครับตรวนี้สี่ตัวเปิดออกมานะครับก็จะเจอแผงแบบนี้ องเช็คดูว่าพวกสายตัวนี้สายกี่กับหอดไฟนะครับมันขาดหรือเปล่าเนี่ยครับจะมีสองเส้นแดงกับดำเนี่ยจากที่โคมกับที่แผงวงจรเนรี่ยมันหลุดหรือเปล่าสายตัวนี้จะเป็นสายว่างธรรมดาปกติไม่มีอะไรนะครับเนี่ยครับลองเช็คสายชุดนี้ดูถ้าขาดหรือมันหลุดจากแผงวงจรตรงไหนก็บัดกรีเข้าไปเหมือนเดิมได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวนี้หรือตัวนี้นะครับโอเคนะครับลูกค้าลองเช็คดูถ้าบัตรกีแล้วไม่ติดก็เดี๋ยวทางทางราจะส่งหลอดไฟตรงนี้ไปให,ให้ใหม่นะครับ